สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราค่ะ ผัดแบบแห้งๆนะคะสำหรับใครที่ผัดกะเพรายังไงก็ไม่อร่อยหรือมือใหม่หัดทำผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ แค่เลใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ พริกแดงจินดาค่ะ ใบกระเพรานะคะ แล้วก็หมูสับค่ะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ พริกใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะความเผ็ดสามารถปรับได้ตามชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนแกะเปลือกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเมื่อตำพริกละเอียดดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกะเพรานะคะ เด็ดและไปแช่น้ำไว้นะคะเพื่อนๆ ค่ะวิธีทำผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆแบบแห้งๆนะคะ เราจะนำหมูลงไปรวนก่อนนะคะลงลงไปผัดก่อนค่ะเพื่อนๆจะไม่ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ สาเหตุที่เรานำหมูลงไปรวนไปผัดก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องการให้น้ำในหมูเข้าออกก่อนนะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้ำในหมูเขาจะออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะรวนไปแบบนี้ก่อนนะคะ ให้น้ำเขาระเหยให้หมด ให้เหลือแต่น้ำมันนะคะ วิธีทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ผัดกะเพราหมูของเราแห้งอร่อยน่ากินนะคะ ค่ะเมื่อน้ำในตัวหมูระเหยหมดแล้วนะคะ จะเหลือน้ำมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะ แค่เลจะไม่ใส่น้ำเพิ่มนะคะ น้ำล้างครกก็ไม่ใส่นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สุดท้ายค่ะ ก่อนจะยกลงใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใบกะเพราที่เรานำไปแช่น้ำก็บีบบีบน้ำออกก่อนนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆผัดกะเพราแห้งๆของแคเลก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แห้งจริงๆค่ะและอร่อยสมชื่อนะคะ ใครที่ผัดกะเพรายังไงไม่อร่อย ก็ลองผัดวิธีนี้ดูนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ที่กำลังหัดทำนะคะ ก็ทำตามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ